มาเด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวน้ำแซ่บกับพ่อ กับนาเล็กกับยายยิ้มหวาน ทางนี้
เก่ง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 
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยข้าสอน
อุ้ยไรสอน
เฮ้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 มีบ่ลูกเอ้ยเผ็ดเผ็ด
เด้อว้ายเผ็ดเด้อลูก
คือโอโดดได้นะ
อุ้ยมีนะเบิ่งนั่นนะมีนะ
<laughs> เสียบกุ่นปลาเขา
อุ้ยมีห่มผ้าเผ็ดเผ็ดอันนี้มาได้มาได้มามีนะพ่อมีมาได้มาได้
นี่กับข้าวแรงเฮามื้อนี้จ้ะ โอ้ชุน
นี่นี่นี่
เนี่ย
แกงปลาค่อเสิร์ฟผักหวานเสิร์ฟไข่มดแดง
เอ้ยเฮ้ยยังพัดยังพูด
อ่ะนั่งลงนะนั่งลง
อันนี้นี่แนวแซ่บ ก้อยกะปอม ส้มผัก
อะไร
กับผักกินกับทอดส้มปลา อันนี้ของแซ่บ
ขี่กระเปลี่ยนบ่ให้นี่
ขอบคุณ
ขี่กระเปลี่ยน
เปิดมากินข้าวค่ะนี่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เด้อกินข้าวเพิ่นได้พอ
อุ้มไม่ทันไม่จออะไรแนบไปลูก
เนี่ยให้เปล่าฮะ
อ๋อ
แค่เห็นไฟไหมยังวะ
ลืมเนาะลูกเนาะ
ไม่ล่ะ เอามีดข้าวมะพร้าวกัน
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ยิบอ่ะไวเด้อ
โอ้เห็นเลยของแท้
มาแล้วมาแล้ว
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งแย่เลยนึงโอ้มันติดกันบ่นี่เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวคุณยายหยิบให้ลูกมามามา เอ๊ะมาเบิ่งเลยสิทิพย์ ที่เราก็วางได้ไหมให้ชุ่มช่ำติด ไหนอุ้ย หมีปั่นจักรยานบ่น่ะตึ๊ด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 บ่นปะโทปะโทแนวขามันเป็นบาดพ่นเข้าไปน่ะเรียกว่าค่ะ อืมขาก่อนมันไปเป็นได้
มาเด้อครับกินข้าวครับ
อันนี้สอนสอนแซ่บเอง
โอ้แต่แซ่บใช่ไหม
เรากินข้าวปุ้นเนาะลูกเนาะ
ข้าวในผ่านนะ ครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวปุ้นแม่ใส่มือสิ
แกงหวาน แซ่บปลาคอ
มีแช่มาเลย
ใช่ไหม
ปลาเมี่ยนสด
แซ่บอยู่
เอาลอง จุดรส ข้าวปุ้นเนี่ย ไม่กินบ่ ข้าวปุ้นเยอะๆ
มา
อืม อืม เนี่ยเราเรียกไม่กินบ่ใช่ เอามันไม่แพ้เนาะก็ได้ป้าป้าไปป้ามาเลย
เออกินเลย
ต้องเดี๋ยวข้าวปุ้นบ่นะลิ
มาพอเฮียนตู้เย็นน้ำเย็นไม่ได้เลย
อืม
อุ้ยเพื่อนน่ะน้ำติ๊บบ่ น้ำติ๊บบ่น่ะ
เอาได้ครับแซ่บๆแรง
นี่กินซะมันก็พอหรือมั้งขอบคุณ
แม่ผู้เดียวแล้วกิน
โอ้มีแม่เด็กบอกเนาะยังไม่อิ่มออกมาก็ พักไม่มีมะเขือบ่น่ะหรือว่าตู้บ่
ครับ
ไอ้เนี่ย
อืม แซ่บ ต้มปลาแล้วครับ
ปิ้งลมป่านะเด็ก
ต้มปลา ก้อยกะปอมสมพัก
เพื่อนน่ะ
ปลาทูครับ
เอาไข่บ่
อืม
ไข่บ่
กินข้าวกันเดี๋ยวก่อนคิดก่อน
เขากินหนึ่งหนึ่งรสหรือข้าวแข็งมาแล้ว สองมือแล้ว
มันก็พูด
เรียกบอกกินก็ปลา
เอาซุปปลาเลย นั่งนี่ละ
เลื่อนอย่าลืมมาลง
เขา
กินข้าวเดี๋ยวลูกกินข้าวเลย อืมได้กินที่ป่อมไม่ได้กินปลา
โน่ น้ำเพิ่ม
น้ำเปิ้ลแล้ว แซ่บเด้อ
อืมเก่งเก่งโอ้จะน่าอายแต่ว่า นี่เพราะเนี่ย นี่เพราะเนี่ยขา
ไม่กินนะ
ต้มปลาครับ
อุ้ยหนีน่ารักเลย
น้องตัวกันอยู่แล้วสองอย่างเลย
พยายามมันจะไม่กันครับ
บอก
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ก็ได้หูเลย
ไม่รอบปีแล้วผมพอแต่เพิ่งกินก็คิดว่า อะไรประมาณ น้ำของกินดีนะแรง
ชม
ต่างประเทศก็จะบ่มีนะแฟนครับ
มีเหรออีกก็น่ะ
นอน
กินปลาก็เลย
อืม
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 เนี่ยคุณเล็กเหรอ อืม อะไรนะ อ๋อมันแข็งอ๋อรู้ละมันแข็งมันปีเลย
จะเป็นหวัดจะเป็นหวัดไม่กินน้ำแข็งไม่กินน้ำแข็งดึกแล้ว
เป็ดน้อยบนบ่
โจ๊กเลยเลย
อืมบอก
ประตูไหนเขาที่คือที่นะ
ที่นี่แห้ง
มานั่งสิลูกนั่ง ผม ผมมัน
ถ้าว่ามองหลังนี่
แค่นั้นคือตก
กัน
ผมยังคมปล่อยยังกับม่วงขาวขาวมาแล้ว
มีแต่มะม่วง
สวยนี่นั่งนั่งนี่
กินแตง
ปลาโอ้ที่เตี้ยกินเต็มที่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แจงเข้ามาเลย
นั่งเลยนะตาเล็ก
อืม
เดี๋ยวเขาอยู่จากเขา
แซ่บแซ่บ
อืม
โน่น
ดื้อจ้าเลยเขา
เห็นเนาะ
มันรอบประดับได้
อืม
นอนไปเลยนอนบนมัน
อืม
นอนกาแฟอย่างเดียว
ไม่เปิดแอร์บ้าง
มันลมด้วยนอน หลับก่อนแล้วเขาไปนอน
ไม่งอแงดี
กินส้มผักเด็ก อันเดอร์
ไปสะพานเทศสุดาต้องหาแนวไปปิ้งย่างมันซื้อแพง
เห็นเขาไปซื้อเบ็ด
อืมมันนั่งใต้สะพานนะแนวย่าง
ต้นไหนเนี้ยยังไม่ตรงกันเนาะ ไป
ต่างคนหามองพักผ่อนมาแล้ว
ไม่หอน
หาครอบครัวหาแนวลิ้นหามองลิ้นน้ำมองพักผ่อน
ไม่เจอมันไม่เย็น น้ำหอนแห้งนะแดดแห้งนะ
มองใต้สะพาน ผู้ชายจะไม่หมด
แต่ว่าใครบอกว่าจะเป็นพิมพ์น้องนอน แม่เป็นงานนั่นคือสิ่ง แดดสอนได้
บินไปเลย
แล้วก็ไม่กินแกงปลา ไปใครมาส่ง
แซ่บ
แค่ผมมาเจ้าเขาได้ นี่มันจะต่างยังมาด้วย
ต่ำค่ะ
ต่ำยังค่ะมือ แกงมันมาตั้งแต่
ของมันเกิดคุย
ใครยังไม่ลองเลย
เล็กกินส้มปลาแซ่บเลย
เออกินมา
อืมมันกระเทียม เนี่ยอย่าลิ้นลูกอย่าลิ้นนะนะ กินข้าววะ
เลือก
กินข้าวจะบอกว่านี่กินเองอ่ะนี่ เดี๋ยวนอนแล้วเช็ดมือทานไม่มีเอาทานไม่เหนียวเหรอ
ไปละ ถ้าที่ไปแล้ว
เช็ดมือลูกเช็ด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 
ผลไม้ซื้อส้มมา
อืมเก่งสุดขนาดเก่งสุด
ไม่เชื่อว่าไปหาเยี่ยติ่งแล้วก็แจกพริกเผ็ด
อุ้ยรถมีใครบ้างเหรอ อุ้ย
หายากระแนสูตรเล่นเล่นเล่นน้ำกล้วย งานมันยังตามใจเวลามาเปลี่ยนน้ำเล่นเลยเล่นเลย
อิ่มไปยัง
ถามผมเนี่ย มาห้าม
มันเยอะ มันหลง อุ้ยการ์ตูนหัว
อ่าสิอ้วน ทำไมเขาลูกกินข้าวคนใส่ยาปุ่น
โอนกับหนูเลยโอนกับปวดมาอยู่
สาวหันมาคนสาวลูกมา
เฮาก็คือกันกับลิก ก่อนนั่นเลย
แซ่บอยู่แม่
แย่แห้ง
พอแซ่บอิ่มก่อนหมู่
เอ็ดอาหารมา หาเบิ่งเขาขี่จักรยาน
มีกินข้าว
นาเรไม่กินกระป๋อม
กินข้าวแดง
แม่แซ่บเราไปกินต่อ โอ้ยของลิน นาเรย่าแซ่บลิน
เอาไปลูก
ไม่เห็นน้ำแข็งเลย น้ำบรวย
ชุ่มผักก็เชื่อ
ลิ้น เดี๋ยว
เด็กกระโปง
ไม่ได้เสื้อมันก่อน
ที่กินข้าวน้ำพ่ออยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไปปองมันดอง เออมาแต่
อืม
อีมันกินมะพร้าว
ตอนนี้แม่
น่าใช่นะมีเงินอ่ะทิว ทิวเช่น
มันเหรอลูก
มันเจ็บเรียบร้อย
เงินเด้อ
มานั่งแฟนคลับสิลูก
มาพี่มา
งานอะไรแล้ว
หมดแล้ว มืนมืนมาพี่หมดแล้ว
ไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียน กินน้ำมด
เอามะพร้าวพ่อไปเร็วเอามะพร้าวพ่อไปเร็ว
เยอะเลยลูก
เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน โอ้ยเก่งจังเลย
ขอบคุณกัน
สิงไงไปนั่งเร็วไปนั่งเร็ว
มานั่งเลย
สิงไงพ่อ
นั่งเล่นลูก
อีกก้อนค
เนี่ยมาเบิ่งดูนี่มาเบิ่งดูนี่ มาตีเพลงให้คุณยายฟังนะนี่ตีนั่นเลยเนาะติ้ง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 นะแม่เออ ตีเป็นวะ แล้วเร็วเร็วเร็ว อยู่ในที่เราไปโรงเรียนเด้อ อีกหน่อยหนูก็ไปโรงเรียนแล้วนะลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
มันพูดด้วยนี่พูดขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่ลงคอเร็ว อยู่ท้องท้องเร็ว
โอ้ย
เก่งเก่ง ไปโรงเรียนก็ร้องเพลงพร้อมนะ
อะไรมัมมัมอะไรอะไร มันกินเถอะ
นี่นะ นี่นะ
มันแข็งหมดนะ อ่ะมัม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 
น้ำธรรมดาเลย
อื่นเด้อนำนะเนี่ยไปพูดดินเด้อ
มือเลย
มัมมัมเด้อเออเก่งจังเลย
เออ
ตาเพิ่นมือยัง
พูดเลย
มันรถนะครับ
มันม่วนหรอก
มันรถครับเนาะ ฮะ เยี่ยน้ำไม่ได้บ่มันไม่ตึงท้องบ่ มันเย็นบ่หรือแซ่บบ่อากาศร้อนเนาะ
กำลังเงี่ยวเสียที่นอนเนาะแมลงเนาะ
เยี่ยวล้น
ร้อน อากาศร้อน ต่างประเทศฮ้อนมานอกประเทศไทยฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยภาคอีสานฮ้อนแห้ง คือมรสุมที่เขาพายุฤดูร้อนสิมาว่าซั่น
ลมเลยลูก
มาพี่มา
นี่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 
เต้นมาได้ตีแล้วนะ
อือหือรำสวย
ลำเสื้อข้างในเลย
พูดหน่อย
ไอ้ลำเสื้อข้างในได้ตีแล้วนะ
เอารำสวย เก่งเด้อคุณ นั่นนั่น
กลืนน้ำนะลูกไม่ได้
ดี
กินง่ายบ่ลูก
เต้นเต้น
กินมะพร้าวหลายคน แต่คอดง่าย
อันนี้มันเป็นไข่แท้เป็นไข่เขากิน
จืดหน่วยอุ้ยหน่วยเห็นหน่วยเพิ่งนอนอ่ะ หน่วยมาเขาบอก
โอ้คาบเกลือพี่แล้วเนี่ย
เท่น้อย
มา
น้อย
นั่น
มาครับ
มันสิคาบเกือบโอ้ยมันไม่คาบหรอกมันมาเรียนซื้อมันมาส่งมันเจ็บไปซื้อ
ไม้เปิด
มันมาซื้อ
บอก
ไปไปช่องมันมันมัน
มันยังอยู่อ่ะ
อันนี้อะไรที่คันเลย
ไปไป ไปไปช่องมันลูก ไปช่องมันโกโก้
มันน้อย
เรียกพาไปไหม เรียกพาไปเพิ่ง
อะไร
ไปเบิ่งบอก
เพิ่งบอก เอาเอาเอา
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจะพาไปเบิ่งมันน้อย
จุ๊บเล็กก่อน จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย หอมหอมหอม
ไปซื้อเซเว่นมา
ไปเบิ่งมันหน่อยบ่
บิด
ของที่สวยดีมากเลย ขนมปังปิ้ง ใส่สตรอเบอรี่
เออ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 แม่
มันอยู่นะเล็ก
แม่เจ็บ
มองบอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็นนาลูกเอ็นนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ผู้บ่าวนาเล็กคิด
เล็ก
เออ จักเดี๋ยวเออหู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อแห่งทองเสื้อแห่งทองเอาไม่ติดตัดมา
หู หู
ตาเผลอ
ตัดเสื้อแห้งแล้วก็เพิ่มตัดหูคน
กันไกล
อ๋อแล้วบอเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายตัดเสื้อออกคนลูก
ไปแล้วเพื่อนได้ดึงไก่แล้ว
เอามือออกกันเลย
มันละดึงแล้วนะ
อ๋อละอ๋อ
โอ้ย
ตัดหู
ให้กันยอกกันแล้ว
มันมากดึง
เสื้อแห่งหอยเสื้อเห็นหอยตุ้มหู
พบกับ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับกันลูก
อ่ะพบกับแสบไหมเด้อเจอนาเล็กกับแสบสู้กันต่อ อ่ะบ๊ายบายก่อนรุ่นนาเล็กจะเธอดึงหูอีก
บ๊ายบายก่อน
ทางนี้บ๊ายบาย
ยิ้มหวานซะเลยยิ้มหวานซะเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานจะเลย
หลอดอารมณ์ไม่ดีละ
เออ
หุ่น